นะคะป้อนลุงด้วยค่ะโอ้
โอ้จ้า
พี่พลอยกินไหมคะพี่พลอย
เออมันไม่หมด
สบายเดินตาม
กินให้หมดนะน่ะน่ะกิน
กินนะคะโอ้
กินอันนั้นเสร็จแล้วค่อยมากินข้าว
ยโอ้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 ยหนักกว่าหอมลูกครอบเลย
อ๋อไม่ต้องโยนมา อย่านะ ใครโยนมาระวังดีๆ
หลังจากว่าที่หันตรง
ไม้มันจะตีหลังลาย
นั่งแก่
ใส่
ไม้จะตีตูดเลย
บ้าน แม่ซื้อมามัน
ถ้าใครโยนอ่ะ
กินไหมคะ
ไม่เป็นอะไรเป็น
บ่แม่
อืม
อุ้ยถ้ากินตัวลูกอันนี้เฮ้ย
กินได้ค่ะกินได้ค่ะกินเลยค่ะ
ใหญ่อยู่บอก
ย่อยค่ะโอ้ยเขาฟันเขาดีคืออย่างนี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เขากินได้หมดแล้วค่ะลุงวิทย์ค่ะ
ขึ้นมาทำไม
ลุงวิทย์หนูเก่งหนูกินลุงวิทย์
ไม่ขึ้นขึ้นมาทำไม
หนูกินได้ทุกอย่างแล้ว
ไปเฟียเขามาให้อาจกินเข่าก่อน
เอาเอาลูกเอา
มากินน้ำลุงสิมา
กินได้แล้วลูกกินเลยไหม
จะอ่านมันได้ก็พ่อจะอ่านอ่านเลย
กินได้ทุกอย่างหนูชอบกินผักเห็นไหมลุงวิทย์หนูชอบกินผัก
มันสิได้กินเที่ยวหรอ
ใครตรงนี้ค่ะใครใส่นี่ เรียกคุณยายกินข้าวหน่อยนุ่นนุ่น
เรียกคุณยายกินข้าว
นุ่น กินข้าวค่ะ
ไปกินกับย่าเนี่ยมันเผ็ดชอบกิน
เรียกก่อน
โอ้ยถึงเขาถึงนมจักจังใดดอกเออ
โอ้โห
เอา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 ลูกเอา
โอ้โหหลายอย่างหลายแนวแท้ลูกไปนี่ หิวอย่างมากกระดักกระรอดนี่เฮ้ย จากโมงแล้ว
เผ็ดเผ็ด
สองโมงครึ่ง
อืม
เผ็ดเผ็ดไม่ได้ไม่ได้
พากันตื่นพร้อมกัน
เออลุงมาเลยเอาไปลุงเอาออกมาไว้นี่ซื้อหนูกินนมก่อน
เออเอาลุกขึ้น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 นั่งให้ดีลุกขึ้นนั่งให้ดี เอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนิสัยนี่บ่เอา สู้เข่าก่อน
บ่เอา เมื่อคืนเมื่อคืนบ่เอาเมื่อคืน
สู้จ้าเข่าก่อน สู้จ้ากราบเข่าก่อนกราบกร
no no
อาปากกว้างอาปากกว้าง
าบ กราบ
อาปากกว้างอังเอ้ยเขากินเข่าไปย่ายเมีย
เอ อนั่นไงโอ้ ยขอบคุณค่ะขอบคุณลุงวิทย์ก่อนขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พ่ออร่อยไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
เอาอีกไหมคืนยางคืนยางอ้าปากดู
เอาเดี๋ยวเขาขอบคุณนั่นน่ะเอาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเห็นไหมอ่ะหนูทำเองหนูทำเองหนูทำเองขอบคุณค่
กินน้ำแทนนมกิน
บักวิวก็มางา
ะ
นมแทนน้ำ
มเถอะเนาะ
อืม
บักวิวแม่ แต่งตัวขึ้นได้
อืม
งามบ่
งาม รอ
เออรอรอความงามความ
อืม
อืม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  อืมอืม
แม่มันมาหลายแม่ยังไม่ขึ้น
จ้าว่าต่ำอย่างนี้ไปแห้ง ยังฝากย้ายบ่
แต่ไอ้ม่วนแบบบ่มีสีมีวัน
อืมไอ้หมอมันเป็น
คนบ่ดี
แต่งตัวก็คือคนงามคือแต่งตัวก็คือเนาะ
มันจอยโพด
อ
ไม่กินข้าวดูจังยังบอกขึ้นแบบนี้
ื ม
กินแล้วพอจะว่างบ่อ้วน
มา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 ให้ให้ลูกเลยมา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่สิมาเห็นอีกว่าหลายมือแล้วเพื่อจะได้มาอีกห้าหกมือพุ่นอีกห้าหกมือพุ่นนะคะ
ไปทำอะไรไป นี่เนี่ยผมมันมีรถมาจอดด้วยกันเลย
เอิ้นหาได้ล่ะ
เอาไปเดี๋ยวนี้
ผู้ใดแน่เพิ่นไล่ไป พ่อแม่
เนี่ย
เออโอ้เก่งโอ้ยเออน่ะมันกินเองเออน่ะเออน่ะเก่งเอิ้นเอิ้น
เอายกโป้ให้อาร์ตยกโป้อย่างงี้อย่างงี้
ไม่หนูไม่หนู
โอ้ไม่โนไม่โนไม่โน
ไม่นูนสิขายจักบาทเนาะนี่
โต ไปโตไปโตไปโต
ไม่จ่อไม่จ่อไม่จ่อ
เอา
อ้าวมึงเก่งยังเลยลูกเก่งเก่งเก่ง
เก่งจังเลยเอาน้องพลอยไปกินกินกับน้องเพชรน้องเพชรกิน
น้องพลอยกินข้าว
กินเจ้า
ดูน้องเพชรกินข้าวอยู่นู่นน้องเพชรกินข้าวกินข้าวกับน้อง
กินเจ้า
พาเสียกัดกากหมูไหม
เพชรเร็ว
ข้าวผัดอันแซ่บๆคือคือของเขาสมัยตะเก้าไหม
เปียเปียเปีย
ที่แม่เคยขายอยู่ร้านนะ นี่ เห็นสิล่ะ
ตาบางบาง
แซ่บอืมเขาว่าแซ่บ
เจ้าเว่าหยัง
โอ้แซ่บบ่ละ
ไปไปไป
พลอยพลอยเออพลอยพลอยเบิ่งนี่พลอยพลอย
อืมพลอยพลอย พลอยมากิน
เร็วเรียกพลอย
เออพลอยพลอย
ข้าว
เรียกพลอย
มากินข้าว
เนี่ยข้าวลูกไป
เขาเอิ้นมากินข้าวนี่น้องเอิ้นมากินข้าวนี่พลอย
น้องเพชรเรียกเร็ว
พลอยมากินข้าว
นั่ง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 
เออนั่งนี่นั่ง
เออ
นั่ง
นี่นั่งนี่
พลอยพลอยมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่พลอย
อืม
โอ้
อืม
โอ้เขาจะอยู่นี่โอ้ยเขาไม่มากับเราโน
พี่แต่ว่าคือ
อย่าโยน
เห็นปะ
อย่าโยน
ว้าวว้าว
คือคืออย่างค่ะ
คือจุดที่ปลาซิ่วเหมือนกัน
เบิ่งอีปลาเตี้ยวมันแค่เนี่ย
ป่าซิว
โอ้ยหนุนโอ
ไอ้โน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 คอยคอยโอ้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 ย
้ย อ้า
เฮ
โอ้
้
ยเสียงข้างไง
ยเสียบหลาย เห็นไหมถึงเวลาเขาก็กินเห็นไหมลุงวิทย์เขากินข้าวเองเขาเก่ง
เก่งมากขอบคุณเก่งมาก
เขาเก่งเก่งเก่ง เก่งเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยย่องกินข้าวจนเมีย
อร่อยไหมลูก
ผู้รุ่นนะ ว่าสิกินได้ซ้ำนี้
เอาแตงมาป้อนลุงด้วยแตงป้อนลุงด้วย
อันนี้กินแคบหมูเลยเนี่ย
เอาแตงมาป้อนลุงด้วย
เด้
อ่ะ
เอา
เอาน้องขอบคุณค่ะ
นี่กินได้ไหม
กินนั่นปลาซิวไปนั่นกินของอันบ้านนั่นเขาไปอย่างนั้นเด้เพิ่นนั่น
พอแล้วหนูทานเอง หนูกินเองลูก เออ พอก่อน
นี่
กลืนก่อนเด้อ
โดน
กินแมงแมงก็กิน
อาจี อาจี
อาจี
เอาแม่เจ้าภาพอื่นดิ
เนี่ยภาพเนี่ย
อาร์ซีอาร์ซี
บ่
ไม่ได้มาแล้วใส่ก่อนจะบ้างมีแต่พญารุ่นเดี๋ยวอื่นอาร์ซีดีกว่า
ก็เอิ้นก็เอิ้นฮะกันเอิ้นเอิ้นบ่ดีบ่หน่อยที่ หน่อยหน่อยนึงได้เอิ้นว่าอาซี อาซี
อาชีอาจี
อืม
เขาจำเอาเนาะ อาจี
แต่ย่าบอกกันโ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 นเด็กแค่เดียว
อาจี
เอออาจี
ตั้งแต่มาที่แรก
อาจ
จำได้ต่อไปี
ช่วยบ่
แล้วคำบอกมันก็มาเริ่มโทรศัพท์
ช่วยบ่ ช่วยบ่
แม่
แม่น
เอาบ่เอาบ่อยากได้บ่
ทำไมน้ำโทรทัศน์เนี่ยเบิ่งการ์ตูนเบิ่ง
ตักหน่อยลูกตักนะกินคะน้าลูกหนูกินคะน้าเออกินผักหากินแต่ผักหอมเดียว หอมมันหัวหอมแดงหัวหอมใหญ่เห็นไหมนั่น นั่น หยุด
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลโทรศัพท์มา
หลายตอนเลยดินี่หลายตอนแล้ว
บอกก่อนว่ากินข้าวอยู่
โหล
อย่าเพิ่งโทรมา
ฮัลโหล ฮัลโหล
กินกินข้าวอยู่ค่ะ บอกก่อนเร็ว อย่าเพิ่งโทรมาค่ะกินข้าว อ่า
อุ้ย
เอา บัตร
เอารับ
เอารับ นั่น ติ้งหน่องมา
เผ็ดเผ็ดนะ
มันไม่ให้ยื่นมันบอกเรา
มือเป็ด
เผ็ดนะ
ดักที
อืม
จี จี
สวัสดีปีใหม่
จะไม่ได้เป็ด
อืม
มันเผ็ดไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเผ็ด
อืมหมาเป็ด
อืม
เป็ด
กินข้าวน้องพลอยทั้งโต๊ะหมด
เป็ด เป็ด
แซ่บปะ
ด้วย
แซ่บปะ
ด้วยกัดด้วยกัดด้วย
ฮะ อันนี้ป้าบิวมาแล้วน่ะป้าบิวว่าว่าไงดูดูสิ
ไป
ป้าบิวว่า
ไปอยู่ไปป่าไป
ป้าบิวป้าบิวป้าบิวหนูป้าบิวส่งอะไรให้ไม่รู้นั่น ป้าบิว
ไปดูไปบิวเร็วไปดูไปดู
ป้าบ
เอาเอานี่ใคริโทรมาใครโทรมาเร็วๆน้องพลอยมารับโทรศัพท์เร็ว
ว อ่าอ่า
ตัวไปไหนดิ ตัวไปไหนดิ
ตัวได้นี่มามาเร็ว
อ่าแยกกันก็ถูกก็มีเห็นไหมหลายคนเลย